รายการ Big Destination สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางเพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน และวันนี้เอาใจนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินทางรอบโลกอีกเช่นเคย เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชม ไปพบกับสุดยอดเมืองน่าหลงไหลจากทั่วโลกครับ ไข่มุกแห่งแอลป์ ซาสเฟ สวิตเซอร์แลนด์ ซัสเฟ่เมืองในหุบเขาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ปี โดยเป็นเมืองที่มีขนาดพื้นที่รวมประมาณ สี่สิบ ตารางกิโลเมตร และที่นี่เป็นเมืองขนาดเล็กที่มีประชากรอาศัยอยู่รวมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน เมืองแห่งนี้มีความสำคัญด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเคยได้รับรางวัล Best Tourism Award ในปี สองพันยี่สิบสอง และที่นี่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากกว่า หกแสน คนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้โหต้องยืนดีๆหน่อยท่านผู้ชมเจอแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ คุณยุทธครับสวัสดีครับ
พี่เอสวัสดี
วันนี้
นี่เลย
ชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักฮะเปิดโลกแห่งการท่องเที่ยวนะครับเราอยู่ที่เมือง
ซาฟี
นี่ ซาวฟี่นะฮะหรืออ่านว่าซาวเฟ่ ซาเฟ่คุณผู้ชมครับเป็นเมืองเก่าแก่อยู่ทางตะวันออกนะฮะใกล้ใต้ตะวันออกเกือบจะไปอิตาลีแล้วเป็นเมืองสีเขียวไม่มีมลพิษทางอากาศไม่มีมลพิษทางเสียงเลยนะครับเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นแล้วทุกอย่างทำมาสร้างสรรค์มาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความสุขที่สุด
สำหรับการมาเที่ยวที่ซาสเฟ่มีหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด นั่นก็คือสถานที่ที่ได้เก็บรวบรวมเรื่องราวความเป็นมาของเมืองแห่งนี้ อย่างพิพิธภัณฑ์ซาสเซอร์ ที่คุณเอและคุณนิรุตกำลังจะพาเราเข้าไปชมนั่นเองครับ ซึ่งภายในจะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
โอ้โหนี่เล่นสกี
เป็นไม้นะ
อ่าเล่นสกีสมัยโบราณเนี่ยครับครับเข้ามาปั๊บ
นี่ ไม้ ฮะ
ชวนเราไปเล่นสกีเลยครับ แล้วมีว่าว
นี่ เห็นว่ามีงานฝีมือน้องๆนะฮะน้องๆหนูๆที่อยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อ โอ้เขาก็ถ่ายเก็บไว้ให้ดูให้มีดอกไม้ป่ามีอะไรหลายอย่าง
ครับ ครับ เต็มเลย
อ่าแล้วนี่หูฟัง อธิบายทั้งหมดต้องการภาษาอะไรก็กดฟังเอาเขาบรรยายถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็เรื่องราวในอดีตต่างๆ
อืม
สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับการจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวซัสเฟ่ที่ตั้งอยู่ในอาคาร สี่ ชั้น ส่วนในชั้นที่ สอง เป็นต้นไป จะเป็นการจำลองสภาพการเป็นอยู่ของชาวเมืองนั่นเองครับ
นี่คือชั้นสองแล้วนะครับชั้นสองนี่ก็น่าจะเป็นการจำลองการอยู่การนอนการกินการโหของเก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนใหญ่
นี่เขาใช้
ครับ
เขาใช้ม้านะ
ครับ
เขาไม่ได้ใช้ลาใช้ล่อนะเนี่ย
อ่าอันนี้คือม้าเหรอฮะ
นี่ใช้ม้าเพราะว่าที่ที่ที่นี่เป็นสวิตเซอร์แลนด์เขาเขาจะไม่ค่อยรู้จักล่อหรือลาหรืออะไรพวกนี้อันนั้นอันนั้นอันนั้นจะไปทางอเมริกาใต้อะไรพวกอย่างนี้
หมู่บ้านที่เราไปนั่งสองตัวใช่ไหม อ๋อครับ อืม
เอ่อหรือหรือหรือไปในในที่อื่นในในทวีปเอเชียบ้างแต่ที่นี่จะใช้ม้าเป็นหลัก
วันนี้พื้นเป็นไม้นะคุณผู้ชมเป็นเป็นไม้ที่เป็นเราใช้คำว่าเปลือกไม้ได้ไหมที่ยังยังไม่ได้ใสอ่ะนี่ฮะยังมีความมีตามีอะไรมันอยู่เลยนะฮะ
เขาไม่รู้จักใส่อะเนาะ
ตอนนั้นยังนะฮะใช่ไหมอืมครับ
แบบดิบๆอะพอตัดมาก็ผ่ามาแล้วก็วาง
ครับ
วางวางวางเรียงเนี่ยตะปูก็ไม่รู้จักเนาะ
อืมเป็นเครื่องไม้ทั้งหมด
แล้วก็ยาใช้ยาติดกัน
ครับ นี่ไงมีการโชว์งานผ้าถักทอแบบนี้ เราเห็นงานถักทอผ้าเนี่ย
นี่ก็เหมือนกันทั้งโลกนะ
ใช่ฮะกระตุกขึ้นกระตุกลง
การทอผ้าแบบนี้นะ
ฮะมัน
แล้วก็
โน้ตฮาวนี่มันถูกส่งต่อกันไปทั่วโลกเลยนะครับ
สำหรับการแต่งกายของชาวเมืองในสมัยนั้นจะเน้นไปที่ผ้าขนสัตว์ ผ้าหนัง และผ้าฝ้ายเป็นหลัก เนื่องจากผ้าชนิดเหล่านี้เป็นผ้าที่ช่วยบรรเทาความหนาวได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ
ทำไมหมวกเป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะ
สี่อ๋อหนึ่งนะฮะหนึ่งอ๋อเลขหนึ่งเออใช่หนึ่ง
หนึ่งสิ เออ
ทำไมหมวกเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน
หมวกหมวกก็เป็นพวกพวกแขกทางอิตาลีทางอะไรพวกนี้ไง
เหมือนเหมือน อ่า หน้าเขาเหมือนอิตาลีฝั่งนี้
เนี่ยดูหมวกหมวกก็ดีสเปนอิตาลีเลยทรงนี้
ครับ ครับเขาก็เป็น
เนี่ยแล้วใส่กั๊กอย่างเงี้ย
เป็นโรมันเก่าก็นี่นี่คือติดอิตาลีเลยคุณผู้ชม
ชัดเจนใช่ ใช่
เลยกลายเป็นแบบดูหน้าคมเป็นสวิตอิตาลีเลยนะครับ
ใช่
โหคุณรุดนี่
หืม
หน้าตาเหมือนช็อกโกแลตขาวเลย
วิปครีม
พอกันเลย เดี๋ยวนี้เขากำลังจำลองภูมิภาคแถวนี้เราดูนะฮะว่าว่าเขาไหนเป็นเขาไหนบ้างมันก็เป็นชื่อภาษาเยอรมันทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลยเราอยู่นี่เลยหุบตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีทั้งหมดสิบสามยอดแหลมๆนี้ล้อมอยู่ที่นี่เฉพาะตรงนี้ที่เราอยู่คุณผู้ชมก็ หนึ่งพันแปดร้อย
ก็กิโลเกือบเกือบสองโลแล้วเกือบสองกิโลแล้วครับ
หนึ่งพันแปดร้อยแล้วนะจากระดับน้ำทะเลคุณผู้ชมครับนะฮะฝากซาฟีไว้ในอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะฮะอีกหนึ่งเมืองที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมีความน่ารักเหมือนกัน โอ้โห นี่คือตรงกลางหมู่บ้านคุณผู้ชมครับสวยมาก เดินในเมืองนี้จะเจอชาวม้งหรือว่าชาวเหมียวนะฮะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
บางครั้งความฝันก็อยู่ใกล้กว่าที่คิด นอร์เวย์ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ทุกองค์ประกอบที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว พร้อมสัมผัสการเดินทางสุด Exclusive ในรูปแบบกรุ๊ปส่วนตัวเส้นทางในฝันที่คุณสามารถเลือกได้ ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา ไลน์ Official Account at Elite Holiday หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด
Big Destination สนับสนุนโดย Small Group by Holiday Group
True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
เมืองหลวงของชาวม้ง หมู่บ้านม้งแห่งซีเจียง ประเทศจีน หมู่บ้านม้งแห่งซีเจียง เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี โดยเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่รวมกันกว่า หกพัน คนครับ ปัจจุบันที่นี่ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในแหล่งการท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของประเทศจีน ซึ่งทำให้ที่นี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากถึง หก ล้านคนต่อปี คิดเป็นรายได้ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้โห นี่คือตรงกลางหมู่บ้านคุณผู้ชมครับสวยมากเป็นหมู่บ้านที่ถูกอนุรักษ์ไว้แบบดั้งเดิมทุกประการนะครับเมืองทั้งเมืองยังอยู่เป็นแบบเดิมไม่มีรูปแบบอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากเขาอยู่แบบเดิมมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหาเขาเขาเปลี่ยนจากบ้านกลายเป็นรีสอร์ทกลายเป็นร้านอาหารนะฮะอยู่รวมกันประมาณพันกว่าหลังคาเรือนนะครับมีประเพณีใหญ่ๆสวยงามมากที่ดึงให้คนเข้ามาที่นี่เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวไปเดินดูนะครับว่า original ยังอยู่เยอะแยะประมาณไหนแต่ต้องใช้เวลาปีนกันหน่อยนะฮะไปคุณผู้ชมเชิญ
ทันทีที่มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ คุณเอ๋พิธีกรของเราก็เดินตรงเข้าไปภายในหมู่บ้านทันทีครับ ซึ่งบอกเลยว่าให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ย้อนยุคกลับไปในอดีตเลยทีเดียวครับ แต่นอกเหนือจากความสวยงามของหมู่บ้านแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดพิธีกรของเราได้ ก็คือเจ้าขนมท้องถิ่นที่หน้าตาคล้ายหวานเย็นนี่เองครับ
คุณผู้ชมนี่คือขนมหวานประจำมณฑลเลยนะเราเรียกว่าสุยกัวปิงเฟินปิงเฟินนี่เป็นวุ้นที่เกิดจากเมล็ดเมล็ดหนึ่งที่คล้ายๆมะเดื่อคล้ายๆกับมะเขือนะครับเขาเอาเม็ดด้านในมาบดมันเอาแต่เมื่อเขาออกมาแล้วเขาจะกลายเป็นวุ้นใสๆมีคุณค่าทางอาหารเยอะแยะไปหมดเลยสองสามมณฑลแถวเนี้ยนิยมรับประทานอาหารหวานเย็นแบบนี้ โอ้โหได้แล้วคุณผู้ชมนี่เลย วุ้นน้องวุ้นนี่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 ฮ่าฮ่าอยู่นี่เลยครับจังหวะร้อนๆอยากเติมวิตามินนะครับนี่เลยคุณผู้ชมคนไทยเราโตมากับขนมหวานอยู่แล้วหวานเย็นอันนี้คือกุ้ยหัว อืม แต่วุ้นนี้อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยเลยไม่มีความวุ่นวายที่ทำให้เราไม่สบายใจเวลาทานเลยอันนี้เย็นๆลื่นๆเยลลี่เลยอ่ะ อือหือ เดี๋ยวผมไปเดินชมเมืองแล้วเดินทานขนมไปด้วยดีกว่านะฮะนี่เลยนี่คือ สุยกัว ปิงเฟินครับ อันนี้เครื่องประดับเต็มเลย นิยมมากนะคุณผู้ชมเนี่ยเครื่องเงินเหล่านี้นิยมมากนะครับเงินนี่ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ป้องกันความไม่ดีเข้ากับร่างกายงั้นคนที่ใส่เครื่องเงินเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีเรื่องของไม่ดีเข้าร่างกายเลยงั้นคนเผ่าเหมียวหรือเผ่ามงนี่นิยมจะใส่ เครื่องเงินแบบนี้แต่ถ้าคนไหนใส่ทองเมื่อไหร่แสดงว่านั่นบ่งบอกถึงฐานะแล้วฮะฐานะดีใส่ทองเยอะแต่ส่วนใหญ่จะใส่เงินกันแบบนี้แต่เราเข้าไปดูข้างในโหเยอะเลย
ถึงแม้หมู่บ้านม้งแห่งนี้จะถูกจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในระดับ ห้า เอ แต่ด้วยภูมิประเทศรวมไปถึงลักษณะการสร้างอาคารของที่นี่ทำให้ต้องใช้การเดินเป็นส่วนใหญ่นะครับ และเนื่องจากการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตดังนั้นการจะมาเที่ยวที่นี่จึงอาจจะต้องมีการเตรียมตัวอยู่บ้างเล็กน้อยซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยครับ
การเตรียมตัวมาเที่ยวเมืองหลวงของชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนที่นี่คือซีเจียงเซียนหูเหมี่ยวใจเรื่องแรกที่นี่ค่อนข้างจะเป็นที่ที่นิยมแล้วก็ฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะครับเช็ควันก่อนเรื่องแรกถ้าเป็นวันหยุดประจำปีหยุดกันเยอะๆต้องหลีกเลี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลที่เขาจัดอยู่เราจะได้มาดูการจัดงานอีเวนต์พิเศษพิเศษในเมืองนี้เราเช็คในตารางได้นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องอากาศคุณผู้ชมอากาศที่นี่ดีทั้งปีเตรียมตัวเรื่องของการเผื่อเวลาเรื่องการเดินทางอีกเรื่องนึงนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะทุกอย่างอาจจะต้องรอคิวนะครับวางแผนดีๆครับซีเจียงเชียนฮู่เหมี่ยวใจเป็นเมืองที่คุณผู้ชมน่าจะให้เวลาเขาสักสองคืนหรือหนึ่งคืนแล้วเขาจะตอบแทนด้วยประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลยฮะ เดินในเมืองนี้จะเจอชาวม้งหรือว่าชาวเหมียวนะฮะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่นี่น่าจะเป็นชาวเหมียวที่ไม่ใช่คนที่นี่จริงๆนะครับนี่น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับชาวเหมียวหรือว่าชาวม้งเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยมีหลายเส้นทางทีเดียวนะเส้นทางแรกเขาว่ามาจากทางขั้วโลกเหนือแล้วก็ผ่านไซบีเรียผ่านมองโกมามาตั้งถิ่นฐานที่นี่บางเส้นทางบางการศึกษานะฮะเขาบอกว่ามาจากมองโกนะฮะ ง่ายๆเราแบ่งแค่สองแบบเท่านั้นนะฮะแบ่งแค่สองแบบเขาแบ่งเป็นแบบ long skirt กับ short skirt นะฮะก็คือการแต่งตัวเท่านั้นนะฮะก็คือเป็นเป็นอีกสองสายอยู่ในนี้นะฮะมีกับกระโปรงสั้นหน่อยกับกระโปรงยาวหน่อยสำหรับคุณผู้หญิงเท่านั้นนะครับ
การท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านแห่งนี้ของเราเต็มไปด้วยความประทับใจและความสบายใจอย่างที่สุดครับ แต่ยังมีอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำที่อยู่กับหมู่บ้านและพัฒนาร่วมกันมากกว่าร้อยปีนั่นเองครับ
คุณผู้ชมนี่คือแม่น้ำกลางหมู่บ้านนะครับเป็นหนึ่งเดียวที่หล่อหลอมให้ชาวบ้านอยู่กันเป็นปึกแผ่นเป็นเส้นทางเป็นเส้นสายเลือดสำคัญมากนะครับทำให้หมู่บ้านแห่งนี้อยู่รวมกันมาหลายต่อหลายปีแล้วนะครับทุกวันนี้ยังทำหน้าที่หล่อเลี้ยงยังทำหน้าที่โอบคนทุกคนไว้ที่นี่เหมือนกันนะฮะยังอยู่แบบเดิมทุกประการและด้านหลังคุณผู้ชม นั่นคือสะพานลมและฝนนี่สะพานนี้มาที่หลังนะเมื่อก่อนเขาก็เดินข้ามไปข้ามมาแล้วมีสะพานที่ ใช้ไม้นะฮะเดินข้ามไปข้ามมาทุกวันนี้สร้างสวยขึ้นเยอะนะครับสร้างเป็นสะพานโค้งสวยขึ้นเยอะแล้วก็สร้างดั้งทั้งเรียนอย่างนี้คุณผู้ชมดั้งเดิมเป็นสะพานเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่ด้วยการพัฒนาเรื่องฮวงจุ้ยคุณผู้ชมครับฮวงจุ้ยสำคัญมากเขาพัฒนาเป็นไม้โค้งแบบดั้งเดิมเนี่ยฮะคุณผู้ชมแบบนี้เลยพัฒนาโค้งไม้แบบนี้แล้วก็สร้างสะพานเพื่อสนับสนุนให้ฮวงจุ้ยของหมู่บ้านน่ะดีขึ้นแต่นี่มีมาหลายร้อยปีแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยกลายเป็นคอนกรีตที่มาเสริมนะเนื่องจากนักท่องเที่ยวเรามาเดินค่อนข้างเยอะนะฮะยุคที่หมู่บ้านรุ่งเรืองมากสร้างสะพานแบบนี้แบบเข้าสลัก นะฮะแต่รุ่งเรืองสุดขีดนักท่องเที่ยวมาเลยต้องเปลี่ยนเป็นแบบคอนกรีตแบบนี้คุณผู้ชมครับมีถึงเจ็ดสะพานทีเดียวนะฮะในหมู่บ้านเนี่ยครับแล้วก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เป็นสะพานที่อยู่คู่กับหมู่บ้านนี้มานานครับซีเจียงเซียนฮู่เหมียวใจ จะพาคุณนิรุตพาคุณผู้ชมนั่งรถม้าชมทะเลสาบ คุณผู้ชมโอ้โหนี่วิวนี่สุดยอดเลยนะนี่โอ้โห
นี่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 
สุดหูลูกตาเลย
วิวพันล้าน
โอ้โห
ที่นี่ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่ยิ่งมองยิ่งมีอะไรให้น่าค้นหา
มานะอย่าลืมเลย
โทโฮคุ ภูมิภาคที่ผู้คนใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง อาหารญี่ปุ่นสไตล์โทโฮคุ ไม่ต้องอธิบาย เพราะรสชาติอธิบายทุกอย่างแล้ว ให้ Image Holiday ออกแบบเส้นทางในแบบกรุ๊ปส่วนตัว เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก หก แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ลูกค้า True d t a c อัพสัญญาณ อัพความสุขยิ้มรับปีใหม่ สัมผัสมหาปรากฏการณ์เขาดาวสุดยิ่งใหญ่ ตระการตากับพลุเขาดาว มันกับโชว์จากศิลปินระดับโลก อัพสัญญาณ ห้าจี ให้เร็วแรง พร้อมถ่ายทอดสดงานเขาดาวที่ไอคอนสยามไปทั่วโลก ผ่าน ซี เอ็น เอ็น เสิร์ฟทุกประสบการณ์ Exclusive เฉพาะลูกค้า True ดี แท็ก เท่านั้น
Big Destination สนับสนุนโดย Image Holiday
Black and White ร้านที่คุณเอ๋อยากให้ลองมาชิม
เมืองแห่งหุบเขา พอนเทซินา สวิตเซอร์แลนด์ พอนเทรซินา เมืองเล็กๆ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า แปดร้อยแปดสิบ ปี โดยเป็นเมืองที่มีพื้นที่กว้างขวางประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางกิโลเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยประชากรที่อาศัยร่วมกันกว่า สองพันหนึ่งร้อย คน เป็นเมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งรีสอร์ทระดับ high-end ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ ในแต่ละปีที่นี่ก็มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากกว่า ห้าแสน คน และคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
จะพาคุณนิรุตพาคุณผู้ชมนั่งรถม้าชมทะเลสาบ
นั่งนั่งรถม้าแบบสมัยคาวบอยมะ
แบบแบบยังไงครับบอยเป็นยังไงเดี๋ยว <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
เอ้า คาวบอยจะเป็นตู้ไงไงก็มีขี่ยังไง wagon ไง wagon ไง
อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่มีตู้เป็น open
โอ้โหขึ้นรถไฟกลับยังเราดีกว่าโอ้โหมันหนาวจะตายอะพี่เอ๋
เป็น open คุณผู้ชมนั่งชมวิวชมทะเลสาบอัลไพน์
โอ้โห ประมาณสี่ห้านาทีได้ไหมถึง
สี่สิบห้านาที ไม่ไม่แต่เดี๋ยวมันไม่มีสองแบบคุณผู้ชมนั่งนั่งไปถึงเมืองนึงเลยไปอีกเมืองเลยกลับนั่งวนแล้วกลับมาขึ้นรถไฟเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนั่งชมเบาๆพอไม่ต้องนั่งเยอะ
แล้วกลับมาขึ้นรถไฟใหม่นะเอางั้นไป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 ครับ
ใช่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 เจ๋ง คุณผู้ชมเชิญฮะ เอาละคุณผู้ชม เราจะมาชมเมืองกันแล้วเราก็มี
Yeah. Two.
สุภาพสตรีนะฮะ
Two blanket, please.
You can, yeah, I will.
อ๋อนี่ขอบคุณ ครับ
Yeah, yeah, you can use that one by yourself and the other.
อ๋อเป็น
Yeah, yeah.
รถม้าที่ปูเบาะได้น่ารักมากนะครับมีทั้งหมดสามตอนนะฮะก็นั่งได้จริงๆแล้วนี่ถึงเจ็ดคนเลยนะฮะเจ็ดที่นั่งเลยเคลมได้เท่ากับรถยนต์บุคคลนั่งเลย
จริงๆก็บอกว่านั่งสาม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 ได้เก้าคน
ได้เก้าเออได้ถึงเก้าแล้วนะ
เก้าเก้า
อ๋อสามสามสามนั่ง
แต่เรา วีไอพี หน่อย
อ่าเราไปสอง
ท่านผู้ชมมานั่งสองสองไม่เบียดกัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมนั่งไปกับเราด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชมความงามของทะเลสาบกัน
สำหรับการนั่งรถม้าของที่นี่จะเป็นการเดินทางเพื่อท่องไปในเส้นทางของหุบเขาโรเซกครับ ซึ่งการเดินทางจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อไปยังสถานีปลายทาง และจะพาให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงามตลอดทางครับ
คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งรายการท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมครับเรากระโดดลงสถานีหนึ่งที่ชื่อว่าพอนเทสซีนาคุณผู้ชมครับ
เพื่อมานั่งรถม้าแล้วช่อง
เพื่อเพื่อนั่งรถม้าเที่ยว
ชมเที่ยวธรรมชาติป่าไม้
ครับ นี่มันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหคุณผู้ชมที่ถ่ายหนัง The Sound of Music ได้เลยนะ
ใช่ ใช่
กัปตันคุณผู้หญิงของท่านที่ขี่ควบม้าเรายังบอกโหมันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะแม่ สวยงามจริงๆ
อ่านะ
นี่คือเส้นทางธรรมชาติคุณผู้ชมครับก็มีจักรยาน
อนุญาตจักรยานกับเดิน
จักรยานฮะเมื่อกี้มีจักรยาน
แล้วก็รถมาเนี่ยคือไม่มีเครื่องยนต์อ่ะเขา
ครับ ครับเป็นการยืนยันว่าตรงนี้ยังเป็นธรรมชาติล้วนๆนะฮะ คุณผู้ชมโอ้โหนี่วิวนี่สุดยอดเลยนะ
ตรงนี้มีบ้านอยู่สองหลัง
โอ้โหคุณผู้ชมดูทางนี้ ตรงนี้ตรงนี้คุณผู้ชมดูทางนี้โอ้โห เนี่ย
มีประวัติว่าไม่ใช่ประวัติคือเล่าว่าพอถามมีคนอาศัยอยู่นี่บอกไม่มีเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าไง
ครับ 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 อ๋อที่นี่ไฟฟ้ามาไม่ถึง
ไม่มีไม่มี
แต่มีนี่มีรถอยู่นะ
อ่าจะคนจะมาอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็จะช่วงหน้าร้อนก็จะพาวัวมาเลี้ยงที่นี่ประมาณแปดสิบตัวนะพูดอย่างนี้
โอ้โห
แล้วโอ้โหแล้วบ้านอย่างนี้นะ
ครับ
หลังเป็นเขาหน้าเป็นน้ำ โอ้โหสุดยอดแล้วอยากให้หมุนวางนี้พาท่านผู้ชมดูเนี่ย
เอาไปนู่นอีกโอ้โหจะมาดูตรงนี้อีกรอบนึงนี่โอ้คุณผู้ชมดู
โอ้โห โอ้โหนี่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 
นี่โอ้โหสุดหูลูกตาเลย
วิวพันล้าน
โอ้โห
ไม่ใช่วิวร้อยล้าน
ตรงนี้ ตรงนี้สวยจริงๆ
แล้วก็ดูเนี่ยเขาเข้าใจมาทำเก้าอี้
นะครับ นี่มานั่งนะ
มานั่งอ่า
นั่งชมวิวกันถือกาแฟมานั่งดื่มกันนะฮะ
โอ้โหใช่เลย
มีโอกาสคุณผู้ชมครับมีโอกาส
ใช่เลย
มานั่งชมวิวแบบนี้บ้าง
ให้ท่านผู้ชมชมวิวสวยๆครับเชิญครับ
เอง ครับ โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมครับ
สำหรับการมาที่นี่เมื่อนั่งรถม้ามาถึงปลายทางแล้ว นักท่องเที่ยวจะนิยมในการเดินกลับเพื่อเสพบรรยากาศระหว่างทางครับ แต่หากใครที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงนัก ก็สามารถเลือกที่จะนั่งรถม้ากลับแบบเราก็ได้เช่นกันครับ
คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งรายการท่องเที่ยวนะครับ ที่มาสวิตเซอร์แลนด์แล้วเที่ยวในแบบโอ้โหในมุมมองบนหลังม้านะ <laughs> บนบนรถม้าที่วิ่งเข้าไปในมุมของธรรมชาติลำธารเอ่ยหิมะเอ่ยนะครับ แล้วก็มีสัตว์น้อยใหญ่ตามธรรมชาติเต็มไปหมด ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ แล้วก่อนที่จะมานี่ต้อง reservation มาก่อนนะครับพอไม่งั้นแล้วน้องม้าเนี่ยน้องม้านี่มีคิวค่อนข้างแน่นมากนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามาหาโอกาสมา
Thank you for the good time.
I hope we see us again.
See you again.
Thank you.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Thank you. น่ารักมากคุณผู้
Bye bye.
ชมครับน่ารักมาก
All the best. Bye bye.
นะเดี๋ยวไปเที่ยว กันต่อฮะ
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย Thank you Thank you คนนี้ก็น่ารักมาก
น่ารักน่ารัก พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว <laughs> หัวเราะได้แล้ว
<laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย